กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องกันเมิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศ มาพบกับช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะ มื้อนี้เนาะ บ่าวจ้ำม้ำกะมาเฮือนแม่ตู้ดีเนาะ แล้วกะสิมาทำความสะอาด ปัดกวาดเฮือนซานเพิ่นกับน้องดวงและสาวหล้าใหญ่ แล้วกะน้องโตโน่เนาะ แล้วกะสิมาถามเรื่องแบบว่ามียูทูบเบอร์ผู้หนึ่งเนาะ มาถ่ายแม่เฒ่า เพิ่นว่าได้แต่เสื้อผ้า บ่มีถ้วยบ่วงส้วงชามเนาะ บ่าวจ้ำม้ำกะบางเทื่อเพิ่นอายุหลายแล้วเนาะ กะบ่ได้โทษผู้ใดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง กะบ่าวจ้ำม้ำกะสิได้มาถามเพิ่นตัวจริงเนาะ ว่าบ่าวจ้ำม้ำซื้อของให้ครบบ่ มีหนึ่งบ่าวจ้ำม้ำเนาะ มีถ้วย ถ้วยก็คือชามเนาะ ภาษาไทย มีจาน แล้วก็ถาดเนาะ เพราะว่าบ่าวจ้ำม้ำซื้อให้ครบหมด แล้วก็มีกระทะนำเนาะ ไว้ทอดไข่ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปรับไปชมนำกันเลย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เฮากะมาเบิ่งว่าแม่ตู้สิอยู่เฮือนบ่เนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ แล้วกะโอเคเนาะ เอาว่าสาวหล้าใหญ่ สาวดวง และบ่าวจ้ำม้ำ และลูกโน่ เอายาหม่องและยาพารามาให้แม่ตู้เพิ่นเนาะ โอเค ไปรับไปชมนำกันเลย สบายดีสาวดวง
สบายดี
สบายดีลูกโตโน่ สบายดีสาวหล้าใหญ่
สบายดี
สบายดี โดย มื้อนี้มาหยังมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิเอายาพารามาให้แม่ตู้น้องทง แล้วก็มียาหม่องนำ
โดย โดย โอเคเนาะ เข้าไปเลยเนาะ
ของสาวดวงก็มีไข่ไก่
มีไข่ไก่ มาเฮ็ดหยัง
ทอดให้แม่เฒ่ากิน
โอ้ โดย โดย เข้าไปเลย
ถมถ่าน ย่านละเมื่อยกิน
โดย โดย โอเค
ทอดไข่นี่แหละมันจะอ่อนๆ เนาะ
โอเคเนาะ
ไป ไป ไป
ขึ้นไปก่อน
ปลดเกิบลูก
เฮ็ดหยังเนาะ แม่เฒ่านี่เนาะ สบายดีแม่เฒ่าดูลูก สบายดีแม่เฒ่าดู เออ สบายดีแม่เฒ่าก่อน สบายดีแม่เฒ่าก่อน ไป ไป ไป
ขึ้นไปก่อน
สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
โดย โดย บ่ได้ถมถ่านบ่มื้อนี้
ถมแล้ว แล้วแล้ว
โอ้
แล้วแล้ว
โดย โดย
เอามือลงก็ได้แม่เฒ่า
อันนี้ก็
เมื่อก็ไปเอายาพารายาหมองมาให้แม่เฒ่า
มียาหม่องเนาะ โดยยาหม่องกับพาราสองแผงเนาะมอบให้แม่เฒ่าเลย โอ้อันนี้แหละ ทาแล้วก็กินเด้อแม่เฒ่าปวดบ่
แม่เฒ่าปวดแม่เฒ่าปวดในใจ
ปวดบ่านำแขน
โอ้โดยอ่ะสะดวกขึ้นไปเลย
เฮาเฮ็ดเวียกหลายแล้วมันปวดเข็นเนาะ
โอ้ปวดเส้นไหมล่ะ
ไปลูกอย่าไปลูก
ยานี่นั่นไม่ทำไม่ได้ขาดเว้นหกข้างนั่นเลย
โอ
เออ้
โดย
แม่ได้ชื้อแม่ได้
วางลงก็ได้แม่เฒ่าวางลงต่อหน้าเจ้า
แม่ได้ชื้ออยู่ให้
โอ้ บัดลูกสาวเจ้าไปทางไหนลูกสาวเจ้า
แม่ก็
มันจะถกเอาได้ลูก
อยาก แล้วเลยดอกมันมีมา
โอ้ถมถ่านบ่
ถึงท่าน
โดย
แล้วแล้ว
ได้ยินข่าวว่าแม่เฒ่าบ่สบายเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็เลยมา จอบเบิ่ง
ยายังไง
ยา
ปลา
ยาพารา
พารา
สองแผง
กับยาหม่อง
นะ
กินข้าวกับหยังแม่เฒ่า
ไม่ได้ท่านกินข้าว <laughs> ไปเลย
โอ้
ไปที่ถุงท่านเลย
ดีแล้วถอดไข่นะซื้อไข่
โอ้ โด ย
ท่านได้กินข้าวเช้าเลย
โอ้ ข้าวอันหนึ่งสุกแล้วเนาะ
ข้าวในชุกแล้ว
เดี๋ยวจะสิถามยัง
โอ้นี่โอ้
เด้เสื้องามเด้แม่เฒ่ากะนุ่งส่งแม่เฒ่ากะนุ่ง
เสื้องามเด้เสื้องามเด้ ส่งแม่เฒ่ากับนุ่งรองตีนก็ใส่เนาะ
แล้วนุ่งสูตรใหม่
ผ้าห่มได้แม่เฒ่ากะตุ้มแล้วผ้าห่ม
ตุ้มแล้ว
ตุ้มอยู่ว่าผ้าห่มนะแม่เฒ่า
ตุ้มแล้ว
ตุ้มแล้วได้เราว่าอุ่น
มัน
โอ้สอง
ได้เราอ่ะ
หนาว
ผืนบ่เนาะ
คันสมมุติว่ามันหนาวๆแห้งๆเนาะมีผ้ากางจัง
เออขนาวแห้งๆ
โอ
เออเอาลม้มันจังบ่เข้า
โดย
มันไม่เข้า
ปล่อยเกิบนี่ปล่อยเด้อ
โอ้ แม่เฒ่ายังบ่ทันได้กินข้าวเนาะ
ปล่อยไหม
ยัง
โอ้
อันเฮาอยากถาม หม้อเฮาซื้อมาให้ค่ะแม่เฒ่ายังบ่ใช้บ่ แม่เฒ่าเสียดายของใหม่
โอ้ย แม่เท่าที่ใดของไม่ยังทันใช้
โอ้
ใช้อันเก่านั่นแหละ
โอ้ เพราะว่า
<laughs> ใช้อันเก่าเขา
มียูทูบเบอร์หนึ่งเนาะเพิ่นมาถ่ายแต่ว่าแม่เฒ่าลืมบ่หรือจั่งใด
เดี๋ยวลืมแล้วมัน
มันหลายอันหลายแนวแล้วแม่เฒ่าลืมมันบ่
โอ้ แม่เฒ่าก็เฒ่า
ไม่เท่าก็ลืมไม่ลงนาลงหลังเลยเนาะ
โดยโอ้เฒ่าแล้วเนาะบ่ติเพิ่นเนาะ
ว่านี่ ลงนาลงหลังไม่ชื่อแล้ว
แม่เฒ่าก็ ขอโทษนำเนาะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ
เออไม่เท่าก็ขอโทษนำ
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีไม่เท่า
แม่เฒ่าก็ลง
ก็ลงลืมแล้ว
ขอโทษ FC บ่าวจ้ำม้ำขอโทษบ่าวจ้ำม้ำนะบ่
เออขอโทษ
บ่ขอโทษก็ได้แม่เฒ่าบ่เป็นหยัง
ขอโทษนะมาจะมาขอโทษไม่
บ่เป็นหยัง
นางโดนขอโทษไม่กูคนนั่นแหละ
โอ้ยบ่เป็นหยัง
โดย
บ่เป็นหยัง
ก็กูคนนั่นแหละทางผู้ใหญ่ใจ
แม่เฒ่าฮะอัน ในใช้เครื่องแม่เฒ่า เครื่องของแม่เฒ่าเจ้าเอาไว้
แม่เฒ่าเอาไว้ให้
เพราะว่า
เด็ก
ว่าไงจับมา
ถ้วยบ่วงตัวใดมัน
พี่เจ้าก็ขึ้นมาถ่ายอยู่พี่ มาถ่ายให้เพิ่นนี่
บ่ให้แม่เฒ่าไปเอามาเลยมาวางไว้ทางหน้าเลยแล้วก็ให้สาวดวงสาวหล่าใหญ่แล้วก็ ลูกโตโน่เฮ็ดกับข้าวทอดไข่เลยเนาะ ว่ามีหยังแหน่เนาะ ครบหมดบ่ เฮาซื้อให้แม่เฒ่า มีหม้อ มีถาด มีถ้วยก็คือชามเนาะ
มีหมอ
มีจานนำ เอามาใกล้ๆ มาทางหน้าพี่ลูก
มายังบอกก็ลูกยังบอกก่อน เดี๋ยวนี่นี่มีหมอแล้วก็มีบวง
นี่ย้ำมาใกล้ๆพี่เอาออกถุงยางออกเลย
แล้วก็ มีถ้วยมีหมอนี่เด่น
มีถ้วย โอ้ครบหมดเลยเนาะ
หมอกับหมอนานากับ้นี่
โอ โดย มีหยังแม่เฒ่าจับให้เบิ่งดูมีหยังแหน่ ใช้แหละกระทะเด้
ช่วยมีมอเสือก็ได้
กระทะ
ผู้ จับมาให้แม่เฒ่าในเพิ่นลูกยากเนาะ
หม้อกันยังใหม่ๆเนาะ
นี่หมอก็ยังใหม่ๆไม่เท่าบ่ใส่
ยังไม่ใหม่เลยนี่ครบเบิดเนาะแม่เฒ่า
ไม่เท่าสิได้ของใหม่
เพิ่นโอ้ย บ่ติเพิ่นแหละเนาะ
ไม่เท่าที่ได้ไม่เท่าเอาไว้ก่อน
โอ้โดย
โคกก็มีเนาะโคก
บ้าน
เรียกขบนี่ดิ
หลายมี
นี้ใช้เลยเด้อแม่เฒ่าเด้อ
เอามาเบิ่ง
ไม่เท่าวันนี้ให้แม่เท่าใส่เอาออกมาใส่
ใช้เอาลูก
ออกมาใช้เลย
บ่ต้องเก็บไว้เพิ่นให้ใส่
เพิ่นให้ใช้เลยตัวใดมันเก่ามันแตกแล้วเฮาก็ทิ่มเลย
นี่ดิ ยังว่าเฮือนชาวหลายใหญ่เฮือนบ่จะม่ำคกน้อย
โคกนี่ก็สิให้แม่เฒ่าเปิดห้านขายตำบักหุ่งได้ซื้อมาให้
เพราะว่า ทีมงานเนาะมีสาวดวงมีสาวหลาใหญ่มีปานางเนาะไปลงตลาดซื้อคือครบหมดเนาะ
โดย
บางเทื่อบ่ติเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นลงหน้าลงหลังเนาะแม่เฒ่า
อะไรก็ซื้อมาให้เพิ่นเลย แม่เฒ่าก็แม่เฒ่าเฒ่าแล้วแม่เฒ่าก็
โอ้ยลงเลยไม่เท่าเลย
เฒ่าแล้ว
ลืม
เท่าละ
พอดีแหละสิเฮ็ดอันกินสู่กินเลยแม่เฒ่าแล้วก็ สิทำความสะอาดเฮือนให้แม่เฒ่าเลย โอ้แม่เฒ่ายังบ่ได้กินข้าวแม่นบ่
ย่างจะได้กินตื้นแล้วก็ไป
โอ้พอดีเลยพอดีเลย
ได้เพียงมื้อนี้โอ้เขาก็ลูกก็ซื้อมาให้ครบอันนี้เนาะ
ตื้นแล้วก็ไปแล้ว ครบแล้ววันนี้ซื้อ
ครบหมดเลย
อืมทุกอย่างหั่นนี่
ครบแล้ว
นี่
ถ้วย
ครบ
บ่วงแกะเอาเบิ่งหากแกะเบิ่งบ่วงให้แม่เฒ่าแกะเลยแกะเองดูแม่เฒ่า
ก็ล้าง
เดี๋ยวว่าดังหลาย
เจ้าใช้ได้แม่เฒ่าบัดนี้หันจะอย่าแพงไว้ได้
นี่ใช่เด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าจะแพงว่าเด้อถ้วยบ่วงอิหยังหม้อ
เออเจ้าอย่า
อืม
กระทะกันใหม่ๆก็สิทอดไข่สู่เพิ่นกินเลยเนาะ มีบ่วงจักก้านน่ะแม่เฒ่านับเบิ่งดู
10บ่10 หรือ 12
นับเบิ่งดูให้แม่เฒ่านับเบิ่ง
12ที่โลหนึ่ง
เฒ่าสินับถือกี่บ่เนาะ
จะทึกดีบ่
เสื้อก็ได้เสื้องามชงก็ได้ชงงาม
บ่เคยได้เนาะแม่เฒ่าเนาะ
ไม่เคยได้จะทึกดีบ่
บ่เคยได้บ่มีไผเอาให้
นับแล้วก็ลงแล้ว
โดย แม่เฒ่าเลยเก็บไว้บ่ออกมาบ่
เฒ่าสิได้ของใหม่ส
<laughs> บ่ติลาวเนาะ
ิ
เดี๋ยว
แม่เฒ่าเพิ่นบ่เคยได
เออ คน้เฒ่าเพิ่นบ่เคยได้และเพิ่นแพง
เพิ่นแพง
แค่
อืม
หม้อใหม่นี่ก็สิสลองแกงหน่อไม้และสิไปหาหน่อไม้มาแกงและ
อันไม่ไปที่ได้เนาะ ที่บ่
ห้
หม้อ
จะหาหน่อไม้มาแกงแล้วนี่กระทะใหม่ก็สิได้ทอดไข่สู่แม่เฒ่ากินแล้ว
า หก เจ็ด
ขึ้นเทิงก็ได้ยายบัว
แปด
เจ้าชูแพงได้บาดนี้ไม่เฒ่า
เก้าสิบ 12 กะ
โอ
จะแพง
้
โลหนึ่งเจ้าชูแพงได้บาดนี้เจ้าใช่ได้
เอา
แป้งใช้แล้วบัดนี้
อืมใช่ได้ชูแพงหาหน่อไม้มาแกงให้อันนาไปขุดกระปูมาแกงน่ะหมอก็พอดีแกงขากอะลี
ได้ ได้พอ พอดีแกคุกกระปู
ช่องแม่ลูก
อืม
เท่าไม่เท่าก็ยังหลายบ่ไม่เท่า
ก็ย่างอยู่
แม่เฒ่าหันใต้ตะเกียงบ่
ใช้ตะเกียงนะ
ได้ตะเกียงไม่เท่า
บ่มีไฟ
อันนี้ทางหลังน้องโน่นั่น
นี่
โอ้บ่มีไฟ
ใช้ตะเกียงมี
ไม่เท่าก็นี่แหละอันนี้ไพ่ไม่เท่า
ตะเกียงแม่เฒ่า ไฟธรรมชาติ
นั่นน่ะไผ่
ไพ่ธรรมชาติ
เนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ ได้แล้ว โอ้ แม่เฒ่าน่ะบ่มีไฟเนาะ ใช้ตะเกียงเพิ่น
นี่เด้ ตะเกียง
โอ้
นี่ข้าวตะเงินนะก็นอน
โอ้ นี่เนาะ ตะเกียงนี่เนาะ
ตะเกียงนั่นแหละ
นี่เล็กปิ้งแม่เฒ่าแล้วก็ใช่อยู่
ใช้อยู่ เลยเกียงก็ใช้
แสดงว่าแม่เฒ่านี่ได้ครบหมดเนาะ
ครบไปแล้ว
โอ้ แต่ลืม
แม่เฒ่าลืม
แม่เฒ่าลืมบ่ติเพิ่นเนาะ
ลงหน้าลงหลัง
เออ พอดีแหละ ให้สาวดวงแล้วก็สาวหล้าใหญ่ แล้วก็สิทอดไข่เนาะ บ่าวจ้ำม้ำกับมื้อนี้พิเศษเลยซะ ก็เลยว่า มาทำความสะอาดให้แม่ตู้เพิ่น แล้วก็สิต้มก๋วยจั๊บ หรือว่าข้าวเปียกเนาะ เส้นข้าวเปียกภาษาลาว ภาษาไทยคือก๋วยจั๊บเนาะ ก็สิเฮ็ดให้สู่เลี้ยงทีมงานบ่าวจ้ำม้ำเลย โอ้ แม่เฒ่า ครบหมดเนาะแม่เฒ่า เสื้อผ้าผ้าห่ม
เสื้อผ้า
ได้หมด
ได้เบิดทุกอย่าง
ก็ได้มาแล้ว
ใช้ได้แม่เฒ่า เจ้า
ใช้เด้อ บัดนี้เด้อ
แพงได้
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นแน่ ว่าซื้อมาแล้วใช้บ่ติเลยเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นเสียดาย
เฒ่าเพิ่นเสียดาย เพิ่นบ่เคยได้
เพิ่นบ่เคยได้
ได้ของใหม่ เพิ่นบ่มี บ่เคยมีผู้เอาให้แบบนี้หั้นนะ
โอ้
แล้วเพิ่นก็เลยแพง
แพง ครกก็ยังบ่ทันได้ตำซะบ่นี่ นั่นเด้ ครกกับสากก็ยังบ่ทันได้ตำซ้ำ
ให้แม่เฒ่าเปิดร้านขายตำบักหุ่ง
โอ้ ผู้เนาะ
เนาะ
เฮ็ดฮ้านนั่น โอ้ น้อยๆ ได้แม่เฒ่า บัดนี้ได้ครกบักใหญ่เลย ก็บ่ละซื้อปลาโตใหญ่ๆ มาลาบขายถ่าน
โอ้
ก็สิมากินนำ
ข้าวอะ ข้าวอะยังบ่แม่เฒ่า
ยัง
ยังน้อยยังหลายบ่
สองคนกินบ่
โอ้ ปานใด โดย โดย ยังพอได้กินอยู่เนาะ
เออ พอได้กินอยู่
โดย
ทาง
เอา บัดนี้เฮาก็สิเริ่มแม่นทำความสะอาดเฮือนซอยแม่เฒ่าเนาะ มีอันสาวหล้าใหญ่ มีสาวดวง แล้วก็ป้าบนนำเนาะ
มาเม่นเก็บเม่นก่อน
โอ้ อันนี้เก็บไว้หมดเนาะ
ได้ทำความสะอาดอยู่เฮือนนี่
โอ้
แล้วทอดให้ลาว
โอ้ โอเค โอเคเนาะแม่เฒ่าเนาะ ได้ครบหมดเนาะ ตกลงเนาะ โอ้
ได้ครบหมดแล้ว หักแพง
เก็บไว้ แล้วแพงไว้
แพงไว้ เออ เก็บไว้ บัดนี้ใช้เด้อ เอาถ้วยบ่วงตัวเก่าตัวใดมันแตกหาบ่ใช้ ปะไว้
ใส่ตัวใหม่เลย
ใส่ตัวใหม่เลย
ทิ่มโลดตัวมันแตกนั่น
แตกอันไป
โอ้ ตะเกียง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังใช้ตะเกียงอยู่
โย่
จับเบิ่งดูแม่เฒ่า จับขึ้นมาเบิ่งหน่อย เออ ตะเกียงใช้น้ำมันบ่
เฮาสิให้ใช้
น้ำกระสวน
โอ้ น้ำมัน เอาจับอันยาพารากับยาหม่องขึ้นมาได้เลยเด้อ บอกแม่เพิ่นแน่
ได้แล้ว
ได้แล้วยากะ
โอ้ พอได้กินเนาะ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ปวด
ผู้ซื้อซื้อยามาให้แม่เฒ่าคำก็ได้
โดย โดย โดย
ความเจ็บอย่าได้
เด้อ อยู่ดีมีแฮง
ความไข้อย่ามี ให้มีแต่ร่ำ ให้มีแต่รวยแต่ดีต่อไปเด้อ
เฮ็ด ธุรกิจใดก็ขอให้เจริญเจริญเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ย
แม่เฒ่าก็บ่ติเนาะ แม่เฒ่าลืมเนาะ <laughs> แม่เฒ่าเพิ่นดูว่า
แม่เฒ่าก็บ่เคยได้จัก
เออ บ่เคยได้เนาะ
ลืม
เว้าก็ลง
หนึ่งมาแม่เฒ่าก็เก็บข้าวเมี่ยนเนาะ
บ่ติแหละเนาะ ผู้เฒ่าเนาะ
เนาะ 80 ปีแล้ว
80 น่ะ บ่แม่นสิ 81 แล้วบ่เนาะ ก็ยังบ่ฮู้เพิ่น
เพิ่นก็บ่เคยอัน
บ่เคยได้
บ่เคยมีผู้ให้ ขนาดลูกก็มีแต่ผู้บ่มี ลาวก็ได้
ผู้บ่มี
อึดๆ หิวๆ แล้วก็บ่เคยได้ของใหม่ ลาวก็เลยแพง
โอ้ บัดนี้บ่าวจ้ำม้ำก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ทอดไข่ แล้วก็สิทำความสะอาดก่อนเนาะ ทำความสะอาดแล้วก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยาก แล้วก็สู่แม่เฒ่าเพิ่นกิน แล้วก็ทีมงานบ่าวจ้ำม้ำเนาะ อยู่ที่เตาถ่านคือเก่าเนาะ ป้าอุบล ป้านาง ป้าแต่ง แล้วก็สาวดวงเนาะ บ้านใกล้เฮือนเคียงนี่แหละ แบ่งปันกันกินเนาะ แม่เฒ่า ลงรถแม่เฒ่า โอ้ งามเลยเด้บัดนี้ <laughs> กินข้าวแล้วก็กินยาใส่เนาะ
อันน่าไปใส่ถมถ่าน
ลูก
ถมถ่าน
โอ้ แม่เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่ดีปานใด ลาวก็บ่ได้ถมถ่านซอยลูก ลาวเมื่อย เฒ่า
ถมได้จังหน่อยละมาบ่ ให้ลูกถมต่อเนาะ
ลูกถมต่อ
โอ้ โดย โดย ดีใจแล้วบัดนี้ได้ครบหมดแล้ว แม่เฒ่าเพิ่นลืมอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าสิได้ทำความสะอาดเฮือนเพิ่นต่อเนาะ ทั้งลุ่มทั้งเทิง เพราะว่าป้าอุบลมาปัดกวาดให้แล้วเนาะ ทั้งเทิงคือเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่ทั้งล่าง แล้วก็สิได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ ต้มก๋วยจั๊บหรือว่าข้าวเปียกข้าวเนาะ ข้าวเปียกเส้นเนาะ โอเคเนาะพ่อพี่น้อง โอเค ไปรับชมไปรับกันเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้มาเอายาพาราให้แม่ตู้เพิ่นเนาะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคเนาะ ขอขอบบุญขอบคุณนำ FC เมิดสู่คู่สู่คน ที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวจ้ำม้ำเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ FC เมิดสู่คู่สู่คนสุขกายสบายใจ บ่ว่าหน้าที่งานใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเนาะ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่า สบายดี